มาดูทางด้านของการศึกษากันบ้างค่ะ ในพื้นที่ของเขตเทศบาลนครยะลานะคะ โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครยะลาค่ะ ก็เตรียมที่จะมีการเปิดการเรียนการสอนแบบ ออนไซต์ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็ต้องเป็นการเก็บตกค่ะในการตรวจค้นหาเชื้อโควิด-19 นะคะในคณะครูค่ะของโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครยะลาเพื่อสร้างความมั่นใจค่ะในการที่จะเปิดเรียนให้กับน้องๆหนูๆค่ะ วันนี้ค่ะคณะครูนักเรียนฝึกสอนโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านมาลายูบางกอก เทศบาลนครยะลาจำนวนกว่า 50 คนค่ะ พร้อมใจกันเข้าร่วมสวอปเพื่อที่จะเตรียมความพร้อม ก่อนเปิดโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครยะลาพร้อมกันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะนายธีรพัฒน์ งสมันผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านมาลายูบางกอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาก็เผยถึงเรื่องนี้นะคะว่าวันนี้ค่ะได้นำคณะครูมาตรวจหาเชื้อโควิด-19 ทยอยมาทั้งโรงเรียนเลยค่ะ ซึ่งมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนถึงวันนี้เก็บตกอีกกว่า 50 คนค่ะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเปิดการเรียนการสอน ซึ่งนายพงศักดิ์ยิ่งชมเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาก็ได้ให้ทุกโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลค่ะ เปิดเรียนพร้อมกันในวันจันทร์หน้า โดยจะเป็นนักเรียนชั้นป.6 และมัธยมศึกษาก่อนค่ะ แล้วก็จะเปิดเต็มรูปแบบ 100% ในต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ซึ่งการตรวจสวอปในครั้งนี้ค่ะ เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง ส่วนเด็กๆที่จะมาเรียนค่ะ ก็ต้องผ่านการสวอป 100% เลย นอกจากนี้ค่ะ ทางสสจ.ยะลาก็จะเข้าไปฝึกให้ครูนะคะ ใช้ชุดตรวจ ATK เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะให้กับคุณครู สามารถที่จะตรวจนักเรียนในเบื้องต้นได้ ขณะเดียวกันค่ะ ทางโรงเรียนก็ได้จะทำแผนเผชิญเหตุต่างๆ มีจุดตรวจจุดพักคอยจุดสังเกตอาการหลังจากผ่านการประเมินจากอำเภอเมืองและสบค.ยะลาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ